สวัสดีค่ะ ชื่อเอวาค่ะ ไปชมละครของเอวาได้เลยค่ะ
เจ้าชายจันทโครพแห่งเมืองพาราณสีเมื่อเขาเติบโตเป็นหนุ่ม ได้ออกแสวงหาพระฤาษีเพื่อร่ำเรียนวิชาจนสำเร็จ และได้มากับพระฤาษี เพื่อกลับบ้านเมืองของตนเอง ก่อนออกเดินทางพระฤาษีได้มอบพระอบให้แล้วสั่งกำชับว่าห้ามเปิดจนกว่าจะถึงบ้านเมือง ข้ามากราบพระอาจารย์
ก่อนเจ้าจะไปข้ามีของมาให้เจ้า แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าก่อนว่าเจ้าจะไม่เปิดจนกว่าจะถึงเมืองของเจ้า
ได้ครับข้ารับปาก ว่าข้าจะไม่เปิด
แต่เจ้าชายจันทโครพได้เสียสัตย์และแอบเปิดพระอบนี้เสียก่อน
ข้าอยากรู้จังในนี้มีอะไร งั้นข้าขอเปิดดูแล้วกัน
สวัสดีจ้ะ ข้าชื่อนางโมรา ข้าอยู่ในพระอบนี้
ข้าชื่อจันทโครพเป็นลูกของเจ้าเมืองพาราณสี ข้ากำลังจะ
เฮ้ยอย่ามาเบียดดิ
กลับบ้านเมืองเจ้าจะไปกับข้าไหม
ไม่ใช่เขามาวินเจ ไปสิจ๊ะ ไปสิจ๊ะ
จันทโครพก็ได้พานางโมราเดินทางต่อไป แต่ระหว่างทางได้ พบกับโจรป่าและเกิดการต่อสู้ และจันทโครพก็ถูกโจรป่าฆ่าตาย หยุดนะ ส่งนางโมรา
อย่าปาก
ให้ข้า เดี๋ยว หยุดนะส่งนางโมราให้ นางโมราให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกตาย
ข้าไม่ให้
ท่านพี่ระวังตัวนะเพคะ
ถ้าเจ้าไม่ยอมยก นาง ให้ข้า งั้นเจ้าก็ตายซะเถอะ อย่า พูด
จันทโครพถูกโจรป่าฆ่าตาย แต่จันทโครพยังไม่ถึงแก่ความตาย พระอินทร์จึงมาชุบชีวิตให้จันทโครพแล้วบอกว่าเนื้อคู่ที่แท้จริงอยู่ทางทิศเหนือ
ขอบคุณท่านมาก
ไม่เป็นไร เจ้าจงออกเดินทางไปทางทิศเหนือ เพื่อตามหาเนื้อคู่ของเจ้า
จันทโครพได้เดินทางไปถ้ำแห่งหนึ่ง และพบหญิงผู้หนึ่งในถ้ำแห่งนั้น
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน จะใช่ที่พระอินทร์บอกไหมนะ ลองเข้าไปดูแล้วกัน หญิงสาวผู้นั้นใครกันนะ ลองเข้าไปถามดีกว่า
สวัสดีจ้า ข้าชื่อนางมุจลิน ข้าอยู่ในถ้ำแห่งนี้
ข้าชื่อจันทโครพเป็นลูกเจ้าชายของเมืองพาราณสี ข้ากำลังกลับบ้านเมือง ข้าจะพาท่านไปด้วยกัน
ระหว่างทางที่จันทโครพและนางมุจลินเดินทางในป่าด้วยความเหนื่อยล้าจึงเผลอหลับไป นางยักษ์จึงนำตัวนางมุจลินไปฟาดกับต้นไม้แล้วเหวี่ยงไปสุดแรง จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นนางมุจลินไปนอนข้างจันทโครพ เดินทางกันต่อเถอะจ้า
ไปสิจ๊ะ
เมื่อจันทโครพเดินทางมาถึงเมืองก็ขอนอนพักผ่อน แล้วพอตอนกลางคืนนางยักษ์เกิดหิวก็ไปกินวัวของชาวบ้านโดยหารู้ไม่ว่าเจ้าของวัวดูอยู่ เจ้าของวัวจึงไปบอกพระราชา
ข้ามี
แค่นี้ก่อน
ข้ามีเรื่องมากราบทูลพระราชา
เจ้ามีเรื่องอะไรว่ามา
ข้าเห็นนางมุจลินไม่ใช่คน นางเป็นยักษ์ นางมากินวัวของข้า
เจ้าพูดเรื่องจริงใช่ไหม อันนี้
ใช่ข้าเห็นนางมากินวัวกับข้ากับตา
พอรุ่งเช้าจันทโครพได้ปลุก นางมุจลินปลอมแต่นางยักษ์ ไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลย แกล้ง บอกว่าไม่สบาย แกล้ง
ข้ากลับมาแล้วท่านพ่อ
เจ้ากลับมาคนเดียวหรอ
ข้าพาภรรยาของข้ากลับมาด้วย ชื่อนางมุจลิน
แล้วนางมุจลินอยู่ไหนล่ะ
ไม่ต้องมาวินไม่ต้อง
วันนี้นางไม่สบาย พรุ่งนี้ข้าจะพานางกลับ มาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อ
พอวันรุ่งขึ้นพระโหราธิบดี ถามนางมุจลินเกี่ยวกับเวลาที่เกิด แต่นาง ยักษ์ไม่รู้จึงบอกวันผิด พระโหราจึงบอกว่า บัดนี้ความจริงเปิดเผย แล้ว เจ้าไม่ใช่ คนแต่เจ้าเป็นนางยักษ์ นางยักษ์กล้าทาสีจันทโครพจึงฆ่า ยักษ์นางยักษ์ตาย
เจ้าไม่ใช่คน แต่เจ้าเป็นยักษ์ งั้นเจ้าก็ตายไปซะ
ไม่ใช่เอวนี่ ไม่นะท่านพี่
เมื่อฆ่า นางมุ
ลิน
จลิน
เข้า
ปลอมตายแล้ว จันทโครพก็ตามหานางมุจลิน จนพบ และตอนนั้นนางมุจลิน ได้คลอดบุตรชายชื่อจันทวง ทั้งสามจึงอยู่อย่างมีความสุข
ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ